พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นั่นก็คือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ Honda เปิดตัว Forza สามห้าศูนย์ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ด้วยราคาค่าตัว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ก็มีคำถามเกิดขึ้นตามมาทันทีครับว่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ จะมีการเปิดตัวหรือไม่ เปิดตัวเมื่อไหร่ หรืออย่างไร จากการตรวจสอบข้อมูลข่าวเชิงลึกแล้วยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ มีแผนพัฒนาออกสู่ตลาดกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีหน้านี้เองครับ จะเป็นช่วงเวลาไหน ต้นปี กลางปี หรือว่าปลายปี ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า การเปิดตัวของ Forza สามห้าศูนย์ นั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา ก็ไม่แน่ครับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ อาจจะเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเราเช่นกัน คาดได้ว่า Honda จะใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตรุ่นนี้ ส่งไปยังตลาดทั่วโลก ถ้าดูจังหวะการเปิดตัวของ Forza สามห้าศูนย์ ก็คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา อย่างเร็วสุดครับที่ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ จะเปิดตัว ก็คือช่วงเวลานั้น ประมาณการว่าในช่วงกลางปีมีลุ้นเป็นอย่างมาก อย่างช้าสุดเป็นช่วงปลายปีครับ ประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน เปิดตัวที่เมืองไทยของเราแล้ว ไปเปิดตัวที่ยุโรปต่อ นั่นก็คืองาน อิกมาโชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ เรื่องของราคาค่าตัวนั้น แน่นอนครับว่ามันต้องแพงกว่า Forza สามห้าศูนย์ ที่วางไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เปิดตัวในราคาระหว่าง หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท คุณผู้ชมคิดว่าราคาตรงนี้จะแพงเกินไปหรือไม่ ถ้าเปรียบเทียบราคากับ Forza สามห้าศูนย์ แล้วผมถือว่าไม่แพงเลยครับ เหตุผลสำคัญที่หลายคนเรียกร้องอยากได้ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ก็เพราะว่า เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั้นก็ดูเหมือนจะเล็กเกินไป ส่วน X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ก็ใหญ่เกินไป ราคาก็แพง ดังนั้น เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดครับ ประจวบกับการที่ว่ากระแสมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยในขณะนี้ รถในกลุ่มของสกูตเตอร์ขนาดใหญ่กำลังมาแรงเป็นอย่างยิ่ง ทั้ง Forza สาม ห้าสิบ ทั้งคู่แข่งรายสำคัญก็คือ Yamaha X-Max สามร้อย ดังนั้น เอ ดี วี สามห้าศูนย์ จะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่จะมาขายควบคู่ไปกับ Forza สามห้าศูนย์ นั่นเองครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านอยากได้เครื่องยนต์แบบ ดี ซี ที ที่ใช้กับรุ่นของ X-ADV รุ่นใหญ่ ต้องบอกเลยครับว่าโอกาสเป็นไปได้นั้นน้อยมาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์ของ Forza สามห้าศูนย์ นั้นเป็นสายพานธรรมดา สรุปก็คือว่าเอาเครื่องยนต์ของ Forza สามห้าศูนย์ มาปรับใส่เข้าไปใน เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นั่นเองครับ มาลุ้นกันต่อไปครับว่าแผนการเปิดตัวของ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี กลางปี หรือว่าปลายปีกันแน่ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า Honda ได้มีการเปิดตัว X-ADV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มันคือ X-ADV รุ่นใหม่ โฉมใหม่ เครื่องยนต์ปรับปรุงใหม่ บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเอง โดย Forza เจ็ดห้าศูนย์ เปิดตัวไปวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ก่อนหน้า X-ADV เพียงแค่ ยี่สิบหก วันเท่านั้น การปรับโฉมของ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ในครั้งนี้ ให้ความโฉบเฉี่ยว เร้าใจมากยิ่งขึ้น ด้วยหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT สีสีสวยงาม ขนาด ห้า นิ้ว พร้อมด้วย Honda Smartphone Voice Control System ใช้งานร่วมกับชุดหูฟัง บี ที Mini Bluetooth เชื่อมต่อดาวเทียม จี พี เอส มีระบบนำทาง รับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ส่งข้อความ และฟังเพลงได้ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นใหม่ มี ห้า Riding Mode ประกอบไปด้วย Standard Sport Rain Gravel และ User ซึ่งจะมากกว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ ที่มี สี่ โหมดครับ โดยมีการเพิ่มโหมด Gravel เข้าไป ซึ่งก็หมายถึงกรวดนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วยังมี Power Mode สาม โหมดด้วยกันในแบบ Auto Engine Brake สาม ระดับ Traction Control สาม ระดับ ABS สอง ระดับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ เหนือกว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ อยู่เล็กน้อย จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ Touring Adventure หรือมอเตอร์ไซค์สองล้อแบบ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ จะขี่เที่ยวก็ได้ ขี่ลุยก็ดี โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบ Big Scooter ที่มาพร้อมกับกุญแจแบบ Smart Key กดปุ่มสตาร์ท และมีไฟหน้าแบบอลังการงานสร้าง นั่นก็คือไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สอง ชั้น ไฟต่ำด้านบนนะครับจะมีข้างละ สี่ ดวง รวมเป็น แปด ดวง ไฟสูงด้านล่างมีข้างละ สอง ดวง รวมเป็น สี่ ดวง ถ้ารวมไฟต่ำและไฟสูง ก็หมายความว่าชุดนี้จะมีไฟหน้าทั้งหมด สิบสอง ดวงด้วยกัน โดยมีไฟ ดี อาร์ แอล Daytime Running Light คาดกลางระหว่างไฟต่ำและไฟสูง ชีวังลมหน้าปรับได้ ห้า ระดับด้วยกัน โครงสร้างตัวถังแบบ Diamond Frame วงเลี้ยว สองจุดแปด เมตร upside down หน้า ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ช่วงยุบ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร จะเห็นว่าช่วงยุบนั้นเยอะมากครับ โช้คอัพหลังเดี่ยวแบบ Pro Link ช่วงยุบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส แบบ สอง Channel ดิสเบรกหลังครับ หนึ่ง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส เช่นกัน การเปิดตัวของ Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายทั้งยุโรปครับ มันคือมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ยอดขายอันดับที่ หนึ่ง ทำยอดขายแซงหน้ามอเตอร์ไซค์ทุกคลาสทุกระดับ ซี ซี มันตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเขตเมือง ทั้งนอกเมือง การท่องเที่ยวทางไกล ทางลุยทางฝุ่น ไปได้หมดครับ วงล้อหน้าหลังแบบซี่ลวด แต่ว่าใช้ยาง tubeless หมดห่วงเรื่องของยางรั่ว จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือหน้าจอ TFT ขนาด ห้า นิ้ว สีสันสวยงามเป็นอย่างมาก วัดรอบมี redline อยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน รอบต่อนาที มากกว่าตัวเดิมที่มี redline อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย รอบถึง แปดพัน รอบต่อนาทีครับ เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ให้พลังสูงสุด ห้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มากกว่าเดิมประมาณ สามจุดแปดหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุดทำได้ หกสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มากกว่าเดิม หนึ่ง นิวตันเมตรครับ และนี่ก็คือ Honda X-ADV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเปิดตัวช่วงไหน ต้นปีกลางปีหรือปลายปี มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ